สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะคะ เราก็จะมาไต่แรงกันนะคะทุกคนคลิปเราทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็น Free Fire กันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป เล่น Free Fire นะคะ อี พี หนึ่งนะคะ คือไต่แรง Free Fire อี พี หนึ่งนั่นเอง ก็อยากให้เราเล่นกับใครนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะ เราจะไปเล่นนะคะ แล้วก็จะไต่แรงให้ถึง Diamond นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะอยู่ Plat ไอ วี นะคะ ใกล้ขึ้น Diamond แล้ว แต่ว่าก็ rank เริ่มลดลงมา มากแล้วนะคะ เราก็ต้องไต่ขึ้นไปใหม่นะคะ แต่เราจะมาไต่คนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะขึ้น Diamond ได้ไหมภายในวันนี้นะคะแบตตอนนี้เราเหลือแปดสิบไม่ใช่ดิ ห้าสิบสามแล้วนะคะ เรารีบไต่ แรงก่อนนะคะทุกคน ก็เราจะไต่ขึ้น Diamond นะคะ Diamond เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะไม่ไต่แล้วนะคะ เพราะกดกดแรงตกมาจาก Diamond อีก นี่นะคะ add มาได้นะคะทุกคน add มาหาน้องสายได้นะคะ น้องสายจะรับนะคะ นี่นะทุกคนเราแพทไอวีนะคะทุกคน ดูแรงตรงนี้ก่อน ทุกคนที่จริงมันสุดประมาณนี้นะคะ มันสุดถึงเนี่ย แล้วมันประมาณสองพันห้าร้อยบวกนะคะ ใกล้จะ สองก็จะสองพันหกและสองพันห้าบวกนะคะ คือลดเหลือมาสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสามลดเหลือสองพันสี่ร้อยหกสิบสามคือลบไปตั้งประมาณร้อยเลย ใช่ปะวะลบไปตั้งร้อยหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเชิญน้องวิน เดี๋ยวเรามาไต่แรง เดี๋ยวกันก็ใคร อยากให้เราเล่นกับใครนะ ก็ add มาได้นะคะ ไอ ดี นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาเป็นกำลังใจให้น้องทรายขึ้น Diamond ด้วยนะคะทุกคน ก็อยากให้เราลงไหนดีทุกคนเราว่าจะลงสุสานนะคะ เพราะว่าสุสานกับหอดูดาวแล้วก็ฟูชิโนะนะคะ เป็นแหล่งที่น้องทรายชอบลงมากๆเลยนะคะ แล้วก็คาตูซูราด้วยนะคะ น้องทรายเป็นคนที่ชอบลงแบบพวกนี้นะคะ เวลาเล่นคนเดียวไม่ค่อยจะเล่นนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็จะแคมป์นะคะ แต่ตอนนี้เราจะไม่แคมป์นะคะ เราจะมาเล่นกัน เล่นแบบบุกไปเลยนะคะ ไม่ใช่ได้เป็นนักฟาร์มของฟาร์มของเสร็จก็เวลาเจอคนก็บุกนะคะ บุกแล้วก็ยิงแล้วก็แตกนะคะหมายถึงเราแตกเหรอ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแน่เขาอยู่ด้วยกันมันสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดเราเป็นที่สามนะทุกคนเราจะลง มีคนลงอยู่ จะไปสุสานนะทุกคน มีคนไปก่อนเราปะเนี่ย ไม่มีคน อาจอยู่ใช่ไหม ก็ไปฟาร์มของกันเลย มันมีตัวลงอ่ะทุกคน มันมีตัวลงหนึ่งคน ได้เวลาแล้ว มีคนลงสุสานนี่ ถ้ามีคนลงสุสานเราก็ต้องไปหอดูดาว เรากลัวมันมีตัวลงสุสานนะทุกคน เดี๋ยวเราจะตกไม่ได้ขึ้นไดมอนด์สักที ดูสถานการณ์ก่อนนะว่ามี นี่มีทุกคนมีตัวลงสุสาน เนี่ยเมื่อกี้เห็นคนลงสุสานอยู่ ได้เวลาหนีค่ะทุกคนเราไม่บุกเราบอกเลยเราไม่บุกเราจะไปคาตูแล้ว ไปไปคาตูนี่แหละ ที่กับโคโน่นี่เขียนมาก แต่ว่าก็ยังเล่นนะคะเดี๋ยวแต่ก็ยังใช้นะคะไม่ได้ใช้โคโน่นะคะใช้ลิงนะเพราะว่าไม่มีตังค์เติมนะคะใครอยากบริจาคบัตรม่วงนะคะบริจาคมาได้ ไอ ดี ที่เราขึ้นไว้ให้ตอนนั้นเลยนะคะทุกคนก็บริจาคเข้ามาเยอะนะคะบริจาคเลยก็ได้หรือว่าจะเอาบัตรม่วงมาให้ก็ได้นะคะทุกคน ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะใครอยากเล่นก็ add มาได้นะคะ เราไม่นะคะเล่นกับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเล่นบอลเล่นอะไรเล่นนี่เล่นหมดนะคะขอแค่ไม่เป็นภาระมากเท่าไหร่ก็พอนะคะไม่ขอไม่ไม่เป็นภาระเยอะเกินไปแบบ เราแบกเขาไหวอะเราเขาแบกเราไหวอะไรอย่างเงี้ยพอ ตั้งใจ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 กันตลอดเวลา
ทุกคนมีค่ะแปดเก้าแปดแต่เล่นไม่เป็นพระเก้าแปดพระเจ้าพระแปดไม่รู้เรียกชื่อผิดถูก
แตกไปหนึ่ง แตกหนึ่งสวยปี้สวยมันคือบอทแน่เลยทุกคนไม่รู้บอทหรือมันคนจริงนะไม่รู้กันสองคน สวยละเวน สวยละเวนเวลาสวย นี่เห็นเห็นคนอยู่ทุกคนเห็นไหมมันเดินเข้าไปในบ้าน เขียวนะทุกคนเราว่าเราต้องอ้อม ไม่ใช่แตกสอง คนเยอะจัดเลย ข้างบ้านสีก็มีคนนะ